สวัสดีค่ะ น้องเปียค่ะ ที่ปรึกษาการขาย Ford Surat เอ็ม เอส เค นะคะ วันนี้มารีวิวค่ะกับรถคันนี้เลยค่ะ Everest นะคะ ตัว Everest Titanium Plus นะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยค่ะ เป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ เบาะภายในก็จะเป็นเบาะคอนยักนะคะ ตัวนี้ อ่ามาดูค่ะว่าวันนี้นะคะ รถคันนี้เรามีตกแต่งอะไรเพิ่มเติมกันบ้างนะคะ มาดูในส่วนข้างหน้าเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นชุดกระจังหน้าแบบมัสแตงนะคะ ก็จะเห็นรูปม้าได้ อันนี้เป็นสัญลักษณ์มัสแตงนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้าค่ะ กันชนด้านหน้าก็จะเป็นชุดสเกิร์ตนะคะของ Victor นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าค่ะที่ปรับแต่งมาเป็นไฟหน้ามัสแตงนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเป็นไฟแบบดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ จริงๆเวลาเราตบไฟเลี้ยวอะค่ะ มันก็จะมีไฟวิ่ง แอล อี ดี ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของล้อเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อ อ่า Fuel นะคะ ตัวนี้เป็น Fuel แท้เลยนะคะ เป็นงานอเมริกานะคะ อ่า เป็น ตัวนี้ก็จะเป็นยาง สองเจ็ดห้า นะคะ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ สวยมากๆเลย ดูเท่มากๆเลยใช่ไหมคะ คิ้วล้อตัวนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับชุด Victor เลยนะคะ ซึ่งเป็นชุดคิ้วล้อของมันเลยนะคะ อ่า มาในส่วนของขอบด้านข้างค่ะ ที่แสดงสัญลักษณ์รุ่นนะคะ เราก็จะมีการใส่กรอบรมดำให้ด้วยนะคะ พร้อมกับไฟ เลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างเราก็รมดำมาให้เรียบร้อย ก็คือจะมี ใส่กรอบรมดำให้เรียบร้อยเลยนะคะ ครอบข้างนะคะเขาเรียกอย่างนั้น ในส่วนของมือจับค่ะ หลุมจับก็จะเป็นสีดำ ดำเงานะ อันนี้จะเป็นดำเงาหมดเลย เพราะว่าจะแต่งรถให้แนวแบบดู ดูแบบ ผู้ดีด้วยนะคะ แล้วก็ดูสปอร์ตด้วย อันนี้คือรวมกันหมดเลยนะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของ ฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะติดเพิ่มเหมือนกัน จะเป็นรมดำเงาเหมือนกันนะคะ มาในส่วนของไฟด้านท้ายค่ะ มาในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ตรงนี้เดี๋ยวเราต้องขยับรถนะคะ มันถึงจะ อ่าหรือเปิดไฟนะคะ เรา มันถึงจะทำงานนะคะ ในของด้านท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นกับ ไฟท้ายนะคะ มาพร้อมกับคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้ถ้าเป็นไฟถอยอะค่ะ มันจะเป็นสีขาวเนาะ แต่ถ้าไฟที่เราวิ่งปกติอะค่ะ มันจะเป็นสีแดง อ่า ใช่ค่ะ ด้านท้ายเห็นเลยค่ะว่าจะเป็นชุดสเกิร์ตของ Victor เหมือนกันนะคะ สวยมากๆเลยคันนี้ อันนี้ค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชุดของสเกิร์ต Victor นะคะ ชุดสเกิร์ต Victor ค่ะ มันจะมีท่อให้สี่ท่อนะคะ อ่า แล้วก็ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นท่อ HKS นะคะ ท่อ HKS คือตรงนี้เลยนะคะ รวมๆแล้วรถคันนี้ก็จะเป็นหกท่อนะคะ อันนี้เลย HKS นะคะ อันนี้จะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เสียงที่ออกมา อ่า มันจะเป็นเสียงนุ่มนะคะ เท่มากๆเลยใช่ไหมคะ อันนี้แค่ภายนอกนะคะ มีการ wrap หลังคาด้วยนะคะ อันนี้จะเป็น wrap หลังคาสีดำด้านเลยค่ะ ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มาดูในส่วนของภายในกันบ้างค่ะ ภายในตัวนี้อย่างที่บอกจะเป็นรุ่นคอนยักนะคะ ก็จะมีเบาะสีน้ำตาล อ่า จะเป็นตัวพิเศษของ Ford Everest เลยนะคะ ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ อย่างที่บอกก็จะมีออปชันพวก อ่า กระจัง อ่า มีหน้าจอสัมผัสนะคะ หน้าจอสัมผัส อ่า แล้วก็มีระบบแอร์อิสระซ้ายขวานะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ระบบเกียร์ สิบ สปีดนะคะ แล้วก็พวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-part นะคะ มีปุ่ม Multi Function ที่พวงมาลัยนะคะ มีระบบควบคุม อ่า Traction Control ต่างๆเลยนะคะ คันนี้พร้อมออกแล้วนะคะ คันนี้พร้อมส่งมอบค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่น่ารักนะคะ ในส่วนของการแต่งรถนะคะ รุ่น Everest ตัวนี้นะคะ ก็แต่งประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าที่สนใจที่จะตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าตกแต่งแบบไหนก็แล้วแต่เข้ามาที่ Ford สุราษฎร์ เอ็ม เอส เค ได้นะคะ ฝากกดติดตามเพจของ Ford สุราษฎร์ เอ็ม เอส เค ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย